ในค่ำคืนที่หนาวเหน็บครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนี่ขับรถฝ่าหิมะกลับมาที่บ้านแต่ทว่าเมื่อเธอมาถึงบ้านครับก็มีกลุ่มคนร้ายนี่ดักซุ่มรอเธออยู่มันนะมาจับตัวเธอเธอก็พยายามต่อสู้ดิ้นรนครับจนสุดท้ายนี่ก็หลุดออกมาได้แต่ความพยายามของเธอก็ไม่เป็นผลครับเมื่อคนร้ายนี่ตามมาแล้วก็จับตัวเธอได้ทันพอเช้าวันรุ่งขึ้นเท่านั้นล่ะครับเจ้าหน้าที่ FBI พร้อมกับกำลังตำรวจเนี่ยก็ปูพรมตามหาเธอโดยการนำของบาทหลวงโจครับผู้มีพลังจิตสัมผัสในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับแขนปริศนาที่โดนตัดครับและฝังอยู่ในน้ำแข็งมันคือแขนของใคร
ข้อยนั่งยาวเด้อ
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง The X-Files ภาค I Want to Believe ครับโอ้โหไม่ใช่ I believe I can fly ครับ Believe ครับ Believe ก็หมายถึงความเชื่อครับซึ่งตอนนี้จะพูดถึงเรื่องความเชื่อความศรัทธาศาสนาและคดีพิศวงครับโอ้ยมันจะเป็นยังไงนั้นไม่ต้องเสียเวลาไปชมไปฟังกันโลด ที่โรงพยาบาลครับมีเจ้าหน้าที่ FBI คนหนึ่งเดินทางมาหาสกัลลี่เพื่อขอร้องให้เธอนี่ช่วยเกลี้ยกล่อมโมเดอร์ให้ช่วยทำคดีที่เจ้าหน้าที่ FBI หญิงคนหนึ่งได้หายตัวไปครับเธอก็คือผู้หญิงตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับเพราะคดีนี้ครับมันเกี่ยวข้องกับคดี X-Files ครับและคนที่เชี่ยวชาญแฟ้ม X มากที่สุดนี่ก็คงจะไม่หนีโมเดอร์ไปแล้วล่ะครับทั้งโมเดอร์และสกาลี่ครับพวกเขาทั้งคู่นี่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ FBI อีกแล้วนะครับทางสกาลี่นี่เธอมาเป็นหมอส่วนทางโมเดอร์นี่ก็มาอยู่บ้านเขาถูกทาง FBI นี่ฟ้องร้องคดีอยู่ครับการที่โมเดอร์จะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันแสนจะลำบากครับแต่เขาก็ยังสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเหมือนเดิมนั่นแหละครับและที่สำคัญครับก็คือโมเดอร์และสกาลี่เนี่ยพวกเขาได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วนะครับแหม วันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงครับวันที่โมเดอร์และสกาลี่มาเป็นผัวเป็นเมียกัน สกาลี่ครับได้บอกกับโมเดอร์อีกอย่างว่าทาง FBI เนี่ยได้ให้ข้อเสนอมาด้วยนะครับว่าถ้าโมเดอร์นี่ยอมรับทำคดีช่วยตามหาเจ้าหน้าที่ FBI หญิงที่หายตัวไปได้สำเร็จนะครับพวกเขานี่จะยอมถอนฟ้องคดีโมเดอร์เนี่ยทุกคดีเลยส่วนความผิดปกติของคดีนี้ครับโมเดอร์เขาสงสัยมากที่สุดก็อยู่ตรงจุดที่บาทหลวงโจครับผู้มีพลังจิตสัมผัสนี่แหละที่พาทางเจ้าหน้าที่ FBI เนี่ยไปเจอชิ้นส่วนแขนของมนุษย์ครับสกาลี่นี่ก็บอกกับโมเดอร์ว่าเธอได้อ่านผลการชันสูตรแขนปริศนาข้างนี้แล้วนะครับมันเป็นแขนของผู้ชายมีรอยตัดที่เกิดอย่างปราณีตชำนาญครับและในเนื้อเยื่อนี่ก็พบยาสลบที่ใช้กับสัตว์ด้วยสกาลี่ครับเธอคาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับพวกที่ค้าอวัยวะครับ โมเดอร์เนี่ยเขาเห็นว่าคดีนี้ครับมันมีชีวิตของเจ้าหน้าที่ FBI เนี่ยเป็นเดิมพันครับกับความไม่ชอบมาพากลหลายอย่าง เขาก็เลยตัดสินใจช่วยทำคดีนี้ ต่อจากนั้นครับโมเดอร์สกาลี่แล้วก็เจ้าหน้าที่ FBI เนี่ยก็เดินทางไปหาบาทหลวงโจครับ เมื่อมาถึงเนี่ยทั้งโมเดอร์และสกาลี่เนี่ยก็ต่างตกใจไปเลยครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้มันเป็นชุมชนของคนที่ต้องโทษคดีเกี่ยวกับทางเพศ และบาทหลวงโจครับก็เคยต้องโทษคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กมาแล้วครับ โอ้โห เรื่องมันจะชักยังไงยังไงล่ะครับ และเมื่อทุกคนครับเข้าไปที่ห้องพักของบาทหลวงโจ ทุกคนก็ประหลาดใจครับ เพราะว่ายังเห็นบาทหลวงโจเนี่ยยังเคร่งครัดแล้วก็สวดมนต์ต่อหน้าพระเจ้าเนี่ยอยู่เสมอ บาทหลวงโจครับ ท่านพูดว่าท่านนะมองเห็นเป็นภาพนิมิต เห็นผู้หญิงนี่ถูกจับตัวไป ได้ยินเสียงหมาเห่า เห็นเธอนี่กำลังวิ่งหนี เธอน่ะยังมีชีวิตอยู่นะครับ โมเดอร์นี่ก็เกิดความสงสัยเป็นอย่างมากเลยครับเขาอยากจะทดสอบว่าบาทหลวงโจรูปนี้นี่พูดความจริงหรือเปล่าทว่าสกาลี่ครับเธอไม่เชื่อสิ่งที่บาทหลวงโจพูดมาเลยมิหนำซ้ำครับสกาลี่นี่เธอยังมองว่าบาทหลวงโจเนี่ยอาจจะรู้เห็นเป็นใจกับคนร้ายก็ได้ทำไมพวกเรานี่จะต้องไปเชื่อคนชั่วๆด้วยล่ะครับ สกาลี่เธอก็เลยตัดสินใจครับว่าจะไม่ร่วมทำคดีนี้อีกแล้ว พร้อมทั้งบอกโมเดอร์ครับว่าหน้าที่ FBI ของเธอนะมันจบไปแล้ว ตอนนี้นะเธอนะเป็นหมอ ซึ่งต้องดูแลรักษาคนไข้ต่อไปครับ โมเดอร์นี่ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเลยครับ ที่จะไม่มีสกาลี่นี่ช่วยทำคดีอีกแล้ว พอวันต่อมาครับโมเดอร์เขาก็ทดสอบบาทหลวงโจ โดยการพาท่านเนี่ยไปบ้านที่เกิดเหตุครับ แต่ทว่ามันเป็นบ้านคนละหลัง บาทหลวงโจท่านก็รู้ด้วยครับว่าบ้านหลังนี้นี่มันไม่ใช่บ้านที่เกิดเหตุ ต่อจากนั้นครับท่านก็เดินไปที่บ้านของเจ้าหน้าที่ FBI หญิงที่ถูกจับตัวไปครับ พร้อมกับไปนั่งคุกเข่าตรงจุดที่เจ้าหน้าที่ FBI หญิงเนี่ยถูกจับตัวไปด้วย พอทุกคนเนี่ยคาดคั้นให้ท่านบอกตำแหน่งครับว่าถูกจับตัวและไปจับขังอยู่ที่ไหนครับ ท่านก็ไม่สามารถตอบได้นะครับ พร้อมกับมีเลือดไหลออกมาจากตาของบาทหลวงโจด้วย โอ้ หลังจากนั้นครับก็เป็นคิวของเหยื่อรายต่อไปแล้วล่ะครับ เธอเป็นหญิงสาวที่ไปใช้บริการสระว่ายน้ำขณะที่เธอกำลังว่ายน้ำอยู่นั่นแหละครับ เธอหารู้ไหมว่ามันมีคนร้ายตัวโฉดครับ มันแอบจับตามองเธออยู่ แล้วพอเธอกำลังจะขับรถกลับบ้านครับไอ้คนร้ายเนี่ยมันก็ขับรถกระบะแซงทำเป็นขับช้าๆครับ ปิดถนนเอาไว้ไม่ให้รถของเธอนี่แซงขึ้นไปได้ครับ เธอก็เลยหงุดหงิดเป็นอย่างมากครับ เหยียบคันเร่งหวังจะแซงขึ้นไปไอ้คนร้ายนี่มันก็ได้โอกาสครับ ขับรถกระบะของมันเนี่ยกระแทกเข้าที่ด้านข้างรถของเธอ รถของเธอนี่ก็เสียหลักพุ่งตกลงข้างทางครับ คนร้ายเดี๋ยวมันก็ตามมาแล้วครับแล้วก็ลงรถลงมาอย่างใจเย็นแล้วก็เดินมาที่รถของเธอครับก่อนที่จะจับตัวเธอนี่ยัดเข้าไปในถุงดำแล้วก็ขับรถกระบะพร้อมกับเธอนี่หายไป และในคืนวันนั้นเองครับเจ้าหน้าที่ FBI เนี่ยได้โทรศัพท์ไปหาสกัลลี่กับโมเดอร์เพื่อแจ้งเบาะแสใหม่ครับที่ได้จากบาทหลวงโจแต่พอทั้งคู่ครับมาถึงที่เกิดเหตุก็เหมือนว่าเจ้าหน้าที่นี่ก็กำลังจะล้มเลิกการค้นหาไปแล้วล่ะครับแต่โมเดอร์นี่เขาไม่ยอมลดละความพยายามครับและตามคำบอกใบ้ของบาทหลวงโจเนี่ยได้บอกกับเขาว่า เธอถูกขังอยู่ในกระจกใสโมเดอร์ครับได้พาเจ้าหน้าที่เนี่ยไปพบกับหัวของหญิงสาวคนหนึ่งครับที่ถูกแช่อยู่ในน้ำแข็ง บาทหลวงโจนี่ยังทิ้งท้ายคำใบ้ให้กับสกัลลี่ด้วยนะครับว่า อย่ายอมแพ้ซึ่งตอนนี้ครับสกัลลี่นี่เธอไม่อยากจะทำคดีนี้อีกแล้วนะครับ เธอน่ะรู้สึกผิดมากๆเลยที่พาโมเดอร์เนี่ยมาทำคดีนี้และในขณะนั้นเองครับคนร้ายนี่ก็เริ่มรู้ตัวแล้วล่ะครับว่าเจ้าหน้าที่นี่กำลังตามจับตัวมันอยู่ ต่อมาครับคนร้ายนี่ก็ขับรถกลับมาที่รังลับของมันซึ่งมันเป็นฟาร์มเลี้ยงสุนัขครับหญิงสาวจากสระว่ายน้ำนี่ก็ถูกพาตัวมาขังอยู่ที่นี่เธอก็พยายามอ้อนวอนขอชีวิตครับแต่พวกมันนี่ก็ไม่สนใจหลังจากนั้นครับเธอก็ถูกพาตัวไปยังที่ไหนก็ไม่รู้เธอถึงกับผงะเมื่อได้พบกับคนร้ายและชายหัวโล้นหน้าบากคนหนึ่งครับที่นอนอยู่บนเตียงผ่าตัดดวงตาของมันนี่มีเลือดไหลออกมาด้วยโอ้ย ส่วนทางโมเดอร์ครับเขาได้ทราบแล้วนะครับว่าศีรษะของหญิงสาวที่ถูกแช่อยู่ในน้ำแข็งครับมันไม่ใช่ศีรษะของเจ้าหน้าที่ FBI ที่หายตัวไปและยังมีชิ้นส่วนของมนุษย์ครับไม่ว่าจะเป็นแขนขาของคนนี่เป็นสิบสิบศพเลยนะครับและทุกศพนี่ถูกตัดอย่างดีและมีสารยาสลบของสัตว์นี่ปะปนอยู่ในศพด้วยศพถูกพามาทิ้งรวมกันอยู่ที่นี่ครับโมเดอร์เลยบอกกับเจ้าหน้าที่ FBI ทุกคนให้ออกตามหาคนที่หายตัวไปภายใน 48 ชั่วโมงถึง 72 ชั่วโมงนี้ครับอย่างด่วนที่สุดส่วนทางด้านสกัลลี่ครับเธอก็กำลังหนักใจเรื่องเด็กที่เธอกำลังรักษาอยู่หนูน้อยคนนี้ครับป่วยเป็นโรคประหลาดไม่มีทางรักษาให้หายได้บาทหลวงที่ให้การอุปการะกับพ่อแม่ของเด็กครับอยากจะปล่อยให้หนูน้อยคนนี้นี่ ตายไปตามเวรตามกรรมครับถึงจะมีชีวิตต่อไปนี่ก็มีแต่ทรมานสกัลลี่นี่เธอก็ท้อใจเป็นอย่างมากครับเพราะว่าไม่มีใครคิดว่าจะหาทางรักษาเด็กคนนี้เลยจนเธอคิดถึงคำพูดของบาทหลวงโจครับที่บอกกับเธอว่า อย่ายอมแพ้ ซึ่งมันติดอยู่ในใจเธอครับว่าเธอจะเชื่อหรือไม่เชื่อศรัทธาหรือไม่ศรัทธา มีพลังหยั่งรู้ หรือว่ามันเป็นแค่คำหลอกลวง แต่ถ้าไม่จริงทำไมบาทหลวงโจนี่ถึงรู้สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆของเธอได้ สุดท้ายครับสคาลี่นี่ก็บุกไปถามคนที่เธอเกลียดที่สุดครับ นั่นก็คือบาทหลวงโจ เมื่อคาดคั้นถามคำถามท่านครับ อยู่ๆบาทหลวงโจก็ปวดหัวแทบระเบิดครับ ร่างของท่านนี่ก็ชักเกร็งอย่างรุนแรง แล้วสกาลี่ก็รู้ว่าบาทหลวงโจป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย และในคืนวันนั้นครับที่โรงพยาบาล คนร้ายได้ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่เพื่อมาขโมยอวัยวะปลูกถ่ายตำรวจที่สืบคดีเกี่ยวกับการค้าอวัยวะได้เข้ามาซักถามกับชายคนนี้ครับ ชายคนนี้ก็บอกว่าเขามารับเอาอวัยวะที่รับบริจาคจริงๆ ซึ่งคนที่จะนำอวัยวะบริจาคนี้ไปใช้ก็คือเจ้านายของเขา ซึ่งตอนนี้ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย ตำรวจชุดนี้ครับได้แจ้งเรื่องนี้ไปให้กับทาง FBI คราวนี้ครับพวกเราก็จะรู้แล้วนะครับว่าชายที่ขโมยอวัยวะกับชายหัวโล้นหน้าบากที่นอนอยู่บนเตียงผ่าตัดเนี่ยเขาทั้งคู่เป็นคู่รักกันครับ และชายหัวโล้นเนี่ยก็กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายด้วย และที่ฉงนใจมากที่สุดเลยก็คือชายหัวโล้นที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย ตอนที่เขาเป็นเด็กเขาเคยตกเป็นเหยื่อล่วงละเมิดทางเพศของบาทหลวงโจด้วยนะครับ โอ้โห อะไรมันจะบังเอิญสุดๆขนาดนั้นครับ โมเดอร์กับเจ้าหน้าที่ FBI นี่ก็รีบรุดตามไปที่ทำงานของชายคนนี้ และเหมือนว่าเขาจะรู้ตัวด้วยนะครับว่า FBI เนี่ยได้ตามเขามา เขานี่ก็รีบวิ่งหนีครับ จนทำให้กระเป๋าที่รับบริจาคอวัยวะของเขาเนี่ยหลุดตกลงยังพื้นครับ โมเดอร์ครับกับเจ้าหน้าที่ FBI หญิงนี่ก็รีบตามไป จนสุดท้ายหัวหน้า FBI หญิงก็พลาดท่า โดนเจ้าคนร้ายนี่ผลักตกตึกตายต่อหน้าต่อตาของโมเดอร์เลยครับ โอ้โห ร่างของเธอนี่ร่วงตกลงมาแล้วก็เสียบกับเหล็กแหลมด้านล่าง ตายอย่างน่าสงสารเลยครับ และขณะเดียวกันที่กระเป๋าของคนร้าย เจ้าหน้าที่ FBI ก็ได้เปิดกระเป๋าออกมาดู เจ้าหน้าที่ FBI ทุกคนนี่ก็ต่างตกตะลึงเลยครับ เพราะในกระเป๋าของคนร้ายมันบรรจุศีรษะของเจ้าหน้าที่ FBI หญิงที่หายตัวไปตั้งแต่ต้นเรื่องครับ โอ้โห หามาตั้งนานครับเพื่อนๆ เธอตายไปซะแล้ว วันต่อมาครับทางด้านโมเดอร์เขาได้เดินทางไปในเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับที่พบชิ้นส่วนมนุษย์เขาได้เข้าไปที่ร้านขายยาและอาหารสำหรับสัตว์เพื่อถามหาผู้ต้องสงสัยในภาพและทันใดนั้นเองครับรถกระบะของคนร้ายนี่ก็ขับมาจอดที่หน้าร้านพอดีคนร้ายนี่ก็เข้ามาที่ร้านโมเดอร์นี่ก็ไหวตัวทันครับรีบหลบไปอยู่หลังร้านเมื่อคนร้ายซื้อข้าวของเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ขับรถของมันนี่ออกไปโดยที่มีรถของโมเดอร์นี่ขับตามไปอย่างกระชั้นชิดและเมื่อโมเดอร์ขับตามไปครับคนร้ายนี่มันก็เริ่มรู้ตัวว่ามีคนสะกดรอยตามมันอยู่มันเลยทำการตลบหลังครับขับรถกระบะที่มีที่ไถหิมะที่อยู่ด้านหน้าชนเข้าที่ด้านข้างของรถโมเดอร์อย่างจังครับรถของโมเดอร์นี่ไถลไปกับพื้นหิมะจนพลิกคว่ำตกลงไปยังเนินเขาแล้วก็กระแทกกับพื้นอย่างรุนแรงขณะเดียวกันครับทางด้านสกัลลี่เธอกำลังหาทางรักษาหนูน้อยที่ป่วยเป็นโรคประหลาดที่รักษาไม่หายครับสกัลลี่เนี่ยตัดสินใจจะรักษาโดยวิธีการใช้สเต็มเซลล์และทันใดนั้นครับข้อมูลที่เธอสืบค้นเนี่ยก็ถูกส่งมามันเป็นวารสารทางการแพทย์ที่หมอรัสเซียเนี่ยพยายามผ่าตัดเปลี่ยนหัวกับตัวของสุนัขครับเอาหัวอีกตัวหนึ่งไปใส่อีกตัวหนึ่งซึ่งหมอรัสเซียเนี่ยพยายามใช้สเต็มเซลล์ครับในการเปลี่ยนร่างแต่มันก็ไม่สำเร็จสกาลี่นี่ก็เริ่มสงสัยครับว่าคดีนี้นี่มันมีความคล้ายคลึงกับวารสารทางการแพทย์ที่เธอได้มามากๆเลยครับหรือว่านี่มันจะเป็นคดีการพยายามเปลี่ยนหัวกับร่างโดยใช้สเต็มเซลล์ แต่มาทดลองกับมนุษย์ครับโอ้โหสยอง ที่รถของโมเดอร์ครับโมเดอร์นี่ก็คลานออกมาจากซากรถที่พลิกคว่ำเขาบาดเจ็บแต่ก็ยังพอเดินทางต่อไปได้เขาเดินตามทางมาเรื่อยๆครับหิมะนี่ก็โปรยปลายหนาวเย็นโมเดอร์เดินมาจนพบรถกระบะของคนร้ายที่จอดเสียอยู่กลางทางพอดีเขาสำรวจที่รถครับแต่ก็ไม่พบอะไรเขาตัดสินใจนำประแจที่เก็บอยู่ในรถพกติดตัวเป็นอาวุธไปด้วยและทางด้านของคนร้ายครับมันได้พาตัวหญิงสาวในสระว่ายน้ำมาแช่ในอ่างน้ำแข็งครับเพื่อทำให้หัวใจนี่เต้นช้าลงพร้อมทั้งเตรียมผ่าตัดแยกหัวของชายหัวโล้นออกจากกันด้วยครับโมเดอร์นี่ตามมาจนถึงฟาร์มเลี้ยงสุนัขของคนร้ายครับเขาตัดสินใจบุกเดี่ยวคนร้ายนี่ได้ยินเสียงสุนัขเห่ามันก็รู้แหละครับว่ามีคนนี่บุกเข้ามาในฟาร์มทีมแพทย์ผ่าตัดรัสเซียครับยิ่งต้องรีบทำการผ่าตัดโดยเร็วที่สุด หลังจากนั้นครับสกัลลี่แล้วก็สกินเนอร์นี่ก็ได้ออกหาตัวโมเดอร์ สกินเนอร์นี่เขาเป็นอดีตหัวหน้าของโมเดอร์กับสกัลลี่นะครับสมัยที่ทั้งคู่นี่ยังเป็น FBI อยู่พวกเขาได้ตามหาโมเดอร์ครับจนมาพบว่ารถของโมเดอร์นี่ได้ตกลงไปในเนินเขา ต่อจากนั้นครับทางด้านโมเดอร์เขาได้บุกเข้าไปในห้องผ่าตัด เมื่อภาพที่เขาเห็นครับมันชวนตกตะลึงเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นหญิงสาวที่ถูกจับแช่อยู่ในอ่างน้ำแข็งครับ เตรียมการจะถูกเชือดคอ หัวของชายหัวโล้นที่กำลังถูกแยกออกจากร่าง ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ ร่างไร้วิญญาณที่มีแต่ตัวของเจ้าหน้าที่ FBI หญิงที่เราควานหากันทั้งเมืองครับ และขณะที่โมเดอร์กำลังเผลอเขาก็ถูกเข็มฉีดยาสลบครับ ปักเข้าที่คอ ส่วนสกัลลี่ครับกับสกินเนอร์นี่ก็ขับรถตามมาหาโมเดอร์ครับ ซึ่งหาเท่าไหร่นี่ก็หาไม่พบ จนในที่สุดครับสกัลลี่เธอก็ได้ยินเสียงหมาเห่า เธอก็จำได้ครับว่าบาทหลวงโจนี่เคยพูดกับเธอเอาไว้ว่า ท่านนะเคยได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่ในนิมิต สกัลลี่เธอก็เลยมั่นใจครับว่าโมเดอร์นี่จะอยู่แถวแถวนี้แหละแน่นอน ทางด้านโมเดอร์ครับเขานี่ก็กำลังจะแย่แล้ว เขาถูกลากพาตัวไปยังโรงนาครับ เขากำลังจะถูกพาตัวขึ้นเขียง และเตรียมที่จะโดนหั่นแยกร่าง คนร้ายครับคงเคยหั่นศพแบบนี้มาหลายครั้งแล้วครับ เพื่อทำลายหลักฐาน และขณะที่โมเดอร์ครับกำลังจะโดนขวานบั่นเข้าที่คอเตชะบุญครับสกาลี่ได้ใช้ท่อนไม้นี่ฟาดเข้าไปที่หน้าของคนร้ายอย่างจังจนมันนี่ล้มลงครับ ส่วนทางด้านสกินเนอร์ก็เข้าไปบุกในห้องผ่าตัด สกัดกั้นการผ่าตัดได้ทันเวลาครับอีกเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นครับ หญิงสาวคนนี้คงโดนแยกหัวแน่ๆครับ สกาลี่ตามเข้ามาเพื่อรักษาหญิงสาวคนนี้ต่อไป ส่วนสกินเนอร์ครับก็ได้พาตัวโมเดอร์นี้ออกไปครับโอ้โห และบทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้ก็คือ ทีมแพทย์ผ่าตัดของรัสเซียนี่ถูกจับและถูกตั้งฉายาว่าด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ยุคใหม่ บาทหลวงโจนี่ก็เสียชีวิต แล้วก็ชายหัวโล้นที่โดนแยกหัวกับตัวนี่ก็ตายด้วยเช่นกันครับ บาทหลวงโจโดนตั้งข้อหาเป็นผู้สมคบคิดกับแก๊งคนร้าย แต่ทว่าโมเดอร์ไม่คิดเช่นนั้นครับ โมเดอร์เชื่อว่าเวลาตายของบาทหลวงโจกับชายหัวโล้นมันเป็นเวลาเดียวกันครับ มันเป็นกรรมของทั้งคู่ที่ทำกันมา บางทีบาทหลวงโจอาจจะชดใช้การทำชั่วเมื่อครั้งก่อนของท่านไปแล้วครับ บางทีบาทหลวงโจอาจจะได้รับพรจากพระเจ้า แล้วก็นำพรอันวิเศษอันนี้ครับมาให้กับสกาลี่ เพื่อให้สกาลี่นี่ได้บอกกับทุกคนว่าอย่ายอมแพ้เหมือนกัน และที่โรงพยาบาล สกาลี่ก็ได้ก้าวเข้าสู่ห้องผ่าตัดด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคำว่าอย่ายอมแพ้ครับ เธอนะจะต้องช่วยเหลือเด็กน้อยคนนี้ให้จงได้ โอ้ย จบละครับ The X-Files ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง The X-Files ภาค I Want to Believe ครับบางทีนี่แพทย์รัสเซียเนี่ยอาจจะทำสำเร็จก็ได้ ถ้าโมเดอร์ครับไม่มาขัดขวางซะก่อนครับ จริงๆแล้วเนี่ยการผ่าตัดเปลี่ยนหัวเปลี่ยนตัวแบบเนี้ยวงการแพทย์นี่เขาก็อยากจะทำให้มันสำเร็จนะครับ ก็มีข่าวออกมาเนืองๆเหมือนกันนะครับว่าเขาพยายามที่จะทดลองทำให้มันได้ครับ เพราะถ้าทำสำเร็จนี่มันเปรียบเสมือนการพลิกประวัติศาสตร์วงการการแพทย์ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ มันจะเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติมากๆเลยครับ ไม่แน่ครับในอนาคตนี่อาจจะทำสำเร็จก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่เพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับ
<laughs>